สวัสดีครับวันนี้นะครับ Freedom World เรามากันที่เฮือนคำมุนะครับผมหรือพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณจังหวัดชัยภูมินะครับผมนี่นะครับเราก็มาที่นี่นะครับเรามาดูว่าผ้าโบราณของเมืองชัยภูมินะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แต่เดิมนะครับพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณชัยภูมิหรือเฮือนคำมุครับก่อตั้งโดยอาจารย์เอคมกิจเลิศขจรครับเป็นศิลปินร่วมสมัยแห่งชาติทายาทพญาแลจังหวัดชัยภูมินักอนุรักษ์ผ้าไทยที่มีความชื่นชอบด้านผ้าไทยท่านเป็นลูกหลานของเจ้าพ่อพญาแลโดยตรงเลยนะครับจึงมีมรดกทางประวัติศาสตร์เป็นผ้าทอโบราณสะสมมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียวและภายในเฮือนคำมุนะครับจะมีการตกแต่งเป็นบ้านทรงไทยร่วมสมัยนะครับที่มีประตูเมืองชัยภูมิดูงดงามมากเลยนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มีโอกาสได้มาที่ชัยภูมิแล้วก็มาดูวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมแล้วก็เหมือนแบบเป็นประวัติความเป็นมาของวิถีชีวิตของชาวชัยภูมิในสมัยโบราณอะไรเงี้ย เคยมีความรู้มาว่าไอ้ผ้าพวกมัดหมี่ผ้าไหมพวกเนี้ย คือมันทำยากมากกว่าจะมาเป็นผ้าลายแบบนี้ได้เดือนเดือนนึงเนี่ยต้องแบบใช้เวลาคือกว่าจะมาเป็นผ้า ได้ผืนนึงอ่ะใช้เวลาแบบบางอันนะ2-3 เดือนเคยได้ยินว่าเป็นปีก็มีนะ
อืม
แม่งเหมือนแบบ มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยเนาะแต่แม่งแบบมันยากจริงๆมันถึงขายกันเป็นแสนเป็นล้านบาทเพราะมันแพงมาก
มันมีประวัติอยู่พี่ ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้ผ้าไหมรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นแฟชั่นก็มีนะพี่เห็นพวกแฟชั่นรุ่นใหม่ๆไหมที่เป็นแบบ
ใช่
ออกแนวแฟชั่นนู่นนี่นั่นคือดีมาก
อย่างที่เขามาวางนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะผืนนึงก็แบบหลายตังค์อ่ะหลายพันบาทอ่ะ เนอะ
พี่พับเหมือนเดิม <laughs> ไปพบแล้วจำได้
3-4 พันบาท
เดี๋ยว ไปหยิบของมาทำไมพับไว้เก็บไว้เหมือนเดิม เออ ตะหล่อยซะแล้วเมื่อกี้นี้
ลวดลายผ้าของคนชัยภูมินะครับมีแรงบันดาลใจทั้งหมด3ส่วนนะครับประกอบไปด้วยจินตนาการวิถีชีวิตความเชื่อนะครับแค่ได้ศึกษาและอ่านดูนะครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยผมก็ได้รู้สึกถึงความงดงามอันล้ำค่าเลยทีเดียวนะครับผม ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณภายนอกนะครับผม ดูธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการเย็บปักถักร้อยเลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับยังมีส่วนที่สำหรับไว้จำหน่ายผลิตภัณฑ์เสื้อผ้านะครับผ้าทอของใช้และของที่ระลึกนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็จะมีของต่างๆมากมายนะครับขายอยู่ข้างในตัวเฮือนคำมุนะครับข้างๆกันเลยนะครับผมนี่ครับ สวยงามมากครับผม